กราบสวัสดีเพื่อนๆแม่พี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะแนวจัดทีมต่อสู้วางแผนการรบนะ รูปแบบใหม่นะครับสไตล์ฝรั่งน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Summoner War Honkai Star Rail เติมรายเดือน Genshin Impact TOF นะฮะ ก็3ก๊ก Tactics M นะฮะ Line แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยครับหรือว่าไปท่องเว็บไซต์แล้วดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างๆเนาะ มีหลายเกมมากมายให้ท่านเลือกเติมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะ อ้าว ทำไมมันขึ้นแบบนี้ <laughs> เนี่ย ก็จะเป็นเกม วางแผนจัดทีมต่อสู้ภาพสวยสไตล์ฝรั่งนะ ใช้ได้เลยแหละนะสำหรับสายขี้เบื่อก็น่าจะเล่นเพลินจัดนะครับผม นี่ผม เป็น idle นะ ต่อสู้ครับผมตอนนี้มีตัวละคร2ตัวนะให้เราเลือกนะครับผมแล้วก็ เลือกไปนะจ๊ะ นี่ฮะ ผมว่าภาพมันเอาเรื่องเลยนะครับผม เดี๋ยว <laughs> ลืมเปิดเสียงนะฮะ
Hey, you're still alive! Come with me. Let me get you something to eat.
นี่นะครับ
Oh dear, they are coming. Let's take a look.
เสียงเกมประมาณนี้เลยเนี่ยยังไม่ได้ปรับภาพ เนี่ยก็จะเป็นแบบแนวซอมบี้นะครับผม เท่ๆแบบนี้เลย โอ้โห
Awesome! We got some loot.
อันตียิงที่เขาตายครับผม เนี่ย
Let's head back to the community.
เดี๋ยวมันกำลัง แนะนำอยู่นะ
All right, now upgrade hero.
นี่ให้อัพ ฮีโร่นะผมแล้วก็อัพไปตามที่เขาแนะนำนะผม
Tap here to upgrade hero. Equip your hero now.
สายวุฒนะฮะ
Your companion is much. Now, continue our adventure.
แล้วก็ Adventure Fight นะฮะลุย
Move, move! Attention! Keep your eyes open and prepare to fight!
นะภาพสวยเอาเรื่องเลยครับผม สายขี้เบื่อไม่ควรพลาดนะฮะ มาลองเล่นดูได้นะผม โอเค นะ
They're too strong. Don't.
You can find some rare treasures in the market.
ต่อไปก็เป็น ตลาดเปิดแล้วนะก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าซื้อนะฮะเขาก็ให้เราซื้อเพื่อที่ไปเปิดกระชานะครับผมเราก็ไปเปิด
Get damn lucky! Tap here to buy beer.
เพื่อได้ตัวละครเท่ๆมาอีกเนาะ
Pour your beer. Invite a new friend.
โอ้โห ได้ตัว4ดาวแจกมานะผมธาตุ น้ำเนาะ
The plan has been updated. Check it.
อันนี้ก็เป็น quest ข้างล่างนะฮะทำ
Stay on your guard.
All right, I'll leave it to you.
ตาม quest จะ ได้ของด้วยนะผม
Buy me a drink in the bar if you're not busy.
นี่แล้วก็เอาตัวคนนี้ใส่เข้าไปนะผม ไอตัวนี้เหมือนแท้งนะยืนหน้า ก็สู้กับพวกเหล่าซอมบี้นะครับกลายพันธุ์นะครับผม ไอตัวคาร์บอยนี่ยิงหมูดีมากนะผมเนาะ เอาเรื่องนะตัวนี้ ตะกี้เห็นเหมือนแจกแม่ชีมาหนึ่งคนเนี่ยแล้วก็ อันนี้เติมครั้งแรกหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นี่จบ1-10แจกตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะฮะ นี่ต้องจบ1-10ครับแจกตัวดีหนึ่งตัวนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะ เรามีเกมใหม่ๆแนะนำสำหรับสายขี้เบื่อทุกวันนะฮะ สายขี้เบื่อ subscribe ช่องผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ มีทั้งข่าวสารเกมแล้วก็เกมต่างๆมากมายนะให้ท่านเลือกเล่นนะผมเนาะ ต่อไป1-6ครับผมเอาให้จบ1-10 10เนาะ ก็เป็นไอเดนงานดีครับผม จัดทีมต่อสู้งานดีมากนะภาพสวย store นอกนะครับผม เฉพาะ Android เท่านั้นนะ แล้วกดคูณ2ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะมีคูณ3ด้วยนะฮะแต่ว่าต้องผ่านด่าน ต้องเลเวล15ครับถึงจะเป็นคูณ3อะไรมานี้เนาะ ทีนี้ก็ได้อาวุธมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เติมครั้งแรกนะฮะได้ตัวนี้ไป5ดาวนะฮะ1ตัว แต่เราเติมไม่ได้ครับ store นอกนะประมาณนั้น ไปครับ1-7นะฮะ ก็ดู skill คาร์บอยนะแม่งโคตรแรงเลย ซามูไรก็ยิงหมูแถวหลังนะครับผม เรียบร้อย ทีนี้ผมลืมเอาแม่ชีลงเนาะเดี๋ยวลองแม่ชีลงนะผม นี่ support 3ดาวนะฮะ โอ้โห แม่ชีแรงเอาเรื่องเว้ย นี่ตอนนี้เรามีแต่ธาตุน้ำนะสีฟ้าหมดเลยนะครับผม4ตัวที่มันแจกมา อันนี้ก็มีอาวุธใส่แล้วนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ใส่เนาะเอาให้จบก่อน รู้สึกแม่ชีจะก่อแตกนะ นี่ไง ทำให้ศัตรูก่อแตกหมู่ด้วยนะโคตรดีนะงาน <laughs> skill ดีมากครับผม เรียบร้อย ต่อไป 1.9 นะฮะ นี่เจอบอสแล้ว อุ้ย บอสเลเวล10นะฮะเราไม่ได้อัพเลยนี่ว่า เรียบร้อย นี่ต้องไปอัพแล้วครับผม นี่อัพเลเวลนะครับผมแล้วก็อัพ skill 30อ๋อต้องหาหลอดตอนนี้มาอีก50ครับผมจึงจะอัพเวลได้เนาะเหมือนเกมทั่วไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เราอัพคาร์บอยได้ดีกว่านะฮะ หมดแล้ว <laughs> น้ำยาหมดโคตรไวนะฮะ เนี่ย ทำตาม chapter เนาะไม่บอกให้จบ chapter 1ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ มีสเปเชียลของรับรางวัล login นะวันแรกได้100เพชรนะฮะแล้วก็อันนี้ก็10เศษนะครับผม ก็ไปรวมเป็นเศษแล้วก็อันนั้นเนาะ แล้วก็เลเวล10จะได้ของอีกนะฮะอันนี้ก็รับไป มีอะไรรับได้รับไปให้หมดนะครับผม จดหมายแจกอะไรครับผม โอ้โหแจกไม่ชี้ตัวฟรี1ตัวนะฮะ อันนี้ล่ะ New Player นะฮะ นี่ไงรับได้แล้วนี่50เอาไปอัพได้นะผม นี่อาวุธอีกนะ อาวุธฟ้านะผม ในตลาดไปหาซื้อก็ได้นะครับอาวุธสีฟ้า เฮ้ยทำไมมัน แจกตัวเศษแม่ชีมาทำได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับผม มีกิววอลด้วยนะ เดี๋ยว ตัวละครเราอยู่นี่นะ ลองดูว่าทำเศษได้เปล่านะ นี่หรือเปล่า เดี๋ยวมันคงจะสอนนะนี่มี reset ตัวละครด้วยตรงนี้นะฮะระบบ reset เดี๋ยว ลืมนะผมจะอัพไอ้นี่สักหน่อย นี่ฮะอัพคนนี้อัพขึ้นขั้นแล้วก็มี skill เปิดเพิ่มนะฮะ บวก ATK 25% โอ้โห ตอนนี้ก็ลุยนะครับผม ด่านตะกี้ อันนี้เรามีอยู่1อันเนี่ยอุ้ยยังไม่มี กาชาก็ไม่แพงนะ 2,000 เองเนี่ยอันนี้ก็ของฟรี นี่ไฟอยู่ตรงนี้นะออกต่อสู้ครับผม อันนี้ก็รับกล่องได้นะครับผม ง่ายๆ พออัพเลเวลมาแป๊บเดียวตายเลยนะผม <laughs> เมื่อกี้ที่ผมไม่ผ่านเนี่ยแม่งผ่านเลยครับง่ายๆ
It's hard to live. A warrior will join us.
เอาละ จบแล้วก็ได้ตัวละครตัวนี้ไปเนี่ย
Let's take a look.
นี่แจกตัวละคร5ดาว1ตัวฟรีๆนะ ก็เอาออกจากเศษตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ สวยด้วย เท่ต่างหาก เดี๋ยวเอาไปลองกันนะครับผม ตัวนี้มาแมป2ครับตะกี้เราผ่านแล้วนะฮะ ลงได้ไหม ลงได้5ตัวพอดีเป๊ะเลยครับผม ภาพสวยเรื่องนะฮะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ก็ gameplay ประมาณนี้นะฮะน่าเล่นมากๆนะภาพสวยจัด ก็ยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม